เกิดเรื่องใหญ่หมากคิมมีเรื่องก่อนวันแต่งแล้วล่ะค่ะจากคู่จิ้นสู่คู่จริงเป็นฝั่งเป็นฝาอีกคู่แล้วสำหรับคู่รักนักแสดงหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ที่ได้เข้าพิธีมั่นสไตล์ล้านนาพร้อมขึ้นบ้านใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลบรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุขเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมางานนี้ชาวเน็ตบอกว่าภาพคุ้นมากเหมือนเคยเห็นมาแล้วในละครหลายเรื่องไม่ให้คุ้นตากันได้ยังไงภาพงานแต่งที่เต็มไปด้วยความชื่นมื่นของคู่รักนักแสดงหมากคิมหลังร่วมงานในละครหลายเรื่องตั้งแต่สี่หัวใจแห่งขุนเขาจนมาจับคู่เล่นด้วยกันในปัญญาชนก้นครัวและต้นรักริมรั้วจนกลายเป็นคู่จิ้นที่มีเคมีแรงมากที่แฟนๆฟินจิกหมอนชงเลือดแล่นแรงจนทั้งสองนั้นได้ปลุกต้นรักกันอย่างจริงจังสมใจแฟนสายเชียร์จากคู่จิ้นที่กลายเป็นคู่จริงเห็นภาพความรักมาราธอนกว่า 9 ปีของหมากคิมแล้วก็ต้องขอกล่าวยินดีด้วยจากใจจริงๆค่ะ ซึ่งทั้งคู่นั้นได้จะจัดงานวิวาห์ที่ประเทศอิตาลีแต่ล่าสุดหนุ่มหมากได้โพสต์ภาพว่าว่าที่เจ้าสาวพร้อมกับแคปชั่นเล่าความในใจในตอนนี้เอาไว้ว่าคุณเขาเครียดมากค่ะร้องไห้ไปแล้วหนึ่งทีกับฟ้าฝนในวันที่ 14 ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายไม่อยากให้เครียดและหวังว่าในวันนั้นจะเป็นวันที่มีความสุขของทั้งคู่ค่ะ